เดียวนี่
เฮ็ดอะไรตัดหญ้า
อืม
โอ้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
ว่าเฮ็ดตัดหญ้า ดีดีดีเออก็ใจเจ้าซะ
โอ้ยบ่ได้เลย
เอา
บ่แล้วจะนุ่งเนี่ย
นี่
พอคำเดียว
จะนุ่งเนี่ย
ไปเจอ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสี่สุขุมทุกคนเนาะ วันนี้เข้ามาทางล่างพี่น้อง นี่ มากินเลือดแปลงเป็ดสีมือวาวสากล อ่า อ่าโมเด็กครบไปพี่น้องเลยมีแต่หัวยิงไข่กับผักนี่เนาะหากัน
ซีบดิซีบดิ
แซ่บพี่น้อง
ยิ้มใส่ดิ
โล
มันสุกนุ่งไม่ได้อยู่เจ้า
ยิงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ผู้สาวใต้นี่เนาะ
สวัสดีพี่น้องเอ
ที่มาพัด
เห็นอยู่ว่า
ฟซีเบาเอ
เห็นอยู่ว่าสบายหรอกสบายดีฮะ เอาที่ชิมบ่
อ้าภาษากินเดือดแปลง
เออลองเบิ่ง
ตักมา
นี่ก็บ่ได้กินเลย
เปลี่ยนกันดิ
บีบมะนาวให้ดิ
ก็เดือดอะไร กินกลางกูด้วย
ตีวะไอ้ก็
เบิ่งบีบมะนาวให้
ตีวะ
เสื้อเสื้อมาฝากกันได้ทีนี้ก็
คือจิชมเลย
เชียวละเชียวสมใส่ได้แต่หาเพิ่น
จะหยิบมาฝาก
ที่บัวก็เจ้านะ
นี่
เออก็ใจเจ้าซะ
โอ้ยบ่ได้เลยมันสิเพีย
เอา
บ่แล้วจะนุ่งเนี่ย
นี่
ใส่นะ
พอคำเดียว
จะนุ่งเนี่ย
พี่ไส้พี่ไส้ไอ้คนนั้นอยากได้กางเกงในนี่
ปลา
นี่เยอะบ่
ผู้สาวกินเลือดแปลงพี่น้อง
แล้วอยากได้สีชมพู
เดี๋ยวชิมก่อน
ใส่เดี๋ยวเสียหายหมดแล้วนะ ยังใหม่ๆอยู่นะสีชมพูเดี๋ยวใส่ลงนี่แหละมื้อนะ
พี่ไส้คุณมาหลักสดเดือดแปลงพี่ซ่านี่ที่คุณเพื่อนกับทับทางกันแต่คุณนุ๊ก
เป็นอย่างเขาเห็น
อ๋อ
พี่
เมื่อทราบปีใหม่
ไม่ได้
ขอทาย
ไม่ใช่เมื่อไหร่ก่อน
โอ้ย เอฟ ซี เวิร์กซื้อ
ป้าความเผ็ด
พี่เขาเลิก
บ่บ่
บ่อยากจะบอกเขาไปเอา
โอ้ก็จะต้อนป้อนมักร้อนนี่นะก้นเปิดแล้วนี่เด้อ
เหลือไว้ให้หมากินนะตีมันเฝ้าอยู่นี่บ่เห็นบ่
หยวบหยวบอ้าว
พูดปากกว้างอันนี้
กำปอบยอด
จะได้ เผ็ดเนาะ
เพื่อจะทำอีกหน่วยหนึ่ง
เอาพริกเผ็ดเผ็ด
บักพริกบักพริกหน่อยบักพริกขี้ดื้อแน่เลย
อืม
กินน้ำกูละหายเลย
หาหน้ามึง
ไม่หนา
อย่า เอาดิดิเอาอีกดิ
มันน่าเป็นห่างนะ
โทษกองวันนี้เขามาอยู่ต่างหลังพี่น้อง
ยังว่าเอ้
เจ้าเราก็จะเมื่อเนาะ
บ่อยอยู่
นี่ก็จิไปไทยปลานี่ พาพ่อแม่ไปไทยปลา บ่เออยากเฮ็ดได้แล้วนี่เด้เนาะ
โอ้บ่าวเอ จะแค่ได้จะได้นอนจะอยู่เพื่อน
บ่ได้นอนได้เดียวนี่
เฮ็ดอะไรตัดหญ้า
อืม
โอ้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
ดีดีดี
แต่แบบว่าแบบว่าสู้คนนะแบบว่า โอ้พาพ่อแม่ไปเที่ยวเลย
ได้บ่
ตั้งใจหาเงินสักหน่อยละ
จังม่วงไป
สวยเลย
สักหน่อยไป
สวยเลือด
มาสัก
ไปพร้อมกันเบิดบ่
แปลง
ได้นี่
เออเดี๋ยวก็จะหาย
เป็นตาย่านมากเลยนะ
จะเลือกอร่อยแต่ว่าตัวไหนสุก
อืม
ทางนั้นยิ้มไปเปิดอยู่เนาะ
มันแห้ง
ไผมาหา
กินหัวมันเลย คนอยากกินหัวแปลง
แห้งนี่บ่เล็กกัน
กินเลย
สาวมาหาหอทึ
อู้เก่ามันเก่าเนาะ แต่เบาหน่อย
ว่าอยากให้เขาเมื่อยแล้วฮะ
โทรไปสัมผัสคนนี้
สัมผัสไปบ่ดาวบ่กล้าดอก
เขาบริน้ำ
ภาพภาพมันดี
คิดว่าสิบ่แห้ง
สุกนะเธอมีมา
เอาเสียไว้เอาอยู่น้ำด้วยวันนี้
ก็อยู่น้ำเลย
เมื่อน้ำใดว่าวางเอา
มื้ออื่นจังเมื่อ
ป้า
ไปถอนมันพอดีเลย
กินเบิดหรือบ่ฮะ พ่อหรือบ่
บ่มีมัดนอกอยู่นี่
บ่อยู่เหือน ไปไปอีกของ อยู่บ้านแล้วก็ได้ถอนมัน
ใช้ได้บ่วงเขา
หาคนทอนอยู่บ่
ถ้าคน
เขาเห็นมัน
เอ๊ะจับไอ้คน
นี่ของก็สิไปคือกัน
จ้างข่อยว่าเท่าไหร่
พอดีจากวันละสามร้อยกล้วยตัวสามร้อย
กินอยู่นะบ่
บา
กินอยู่นะ
นี่นี่คนนี้เฮ็ดเวียกเก่งๆกันนี่ให้กินเก่งพร้อม
กินอยู่นั่นจันทร์แก้ว
อืม
ไปดีได้หนึ่ง
ไปที่
วันละสามร้อย
นี่มันก็มีแต่ยิบยิบบ่
สิบเนี่ยกับไร
จนอิ่มสิ
สิเป็นอิ่ม
คือน้องอโปหายแล้วคือบ่าวหา
ตีบแขนมันคือแดง
หายแล้วบ่บ่พ่อ
หนึ่ง
พ่อไหวดอน พ่อบ่
ที่แสะ
ผู้นี้ว่าสองผู้นี้ว่า
นอนหมอยเจ้า
แล้ว น้องตีบซะมาเว้าแนวนี้กระน้ำเจ้าหั่นแหละ
ไม่ตี
มื้อนี้คนอาจสิหลายพี่น้องเอ้ยแขก
ไม่ตี
เบาสุกขึ้นมาเนาะเฮาก็เลยเป็นพ่อครัว
แม่ซาตีไหมแม่
แม่นบ่วะ
อันนี้หันชี้แต่เช้าๆโอ้โห บ่พออิ่มเนาะบ่
เอโร
ไอ้รถคนเป็ดกับบดอ่อนผู้
ฮะ
มันเอาเงินไปแสนหนึ่งสองแสน
เอาแล้ว ก็บ่กินที่บอกมันมีคนค่ะ เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ตัดภาพมา ยามแรกๆเนาะไปเฮาเดินทางกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าแขกมันก็ได้เมื่อเนาะบ่าวสุกเพิ่นก็ได้ไป กรุงเทพแล้วพี่น้องพอดีบ่าวเอกก็ได้ว่าถือโอกาสมันธนาคารนะพี่น้องเลยมาตัดหญ้าอยู่หน้าคือเก่าเนาะ หม้อสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขากำลังจูดเนาะบอกขี้เหอะยังเขาตัดท่วมกันเนี่ยพี่น้อง นี่เห็นบ้าง เราสิรอจูด โอ้ นี่ ตะกี้หกเป็นหกได้อยู่นี่ เขาตัด ให้แล้วก็สิแล้วแหละคันเขาตัด ถ้าก็สิเอาขาดมากวาด เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย กูติดอยู่นี่ อืมอันนี้บอก ว่าอยากติดป่ะ อืม จุดใหม่กันไหนป่ะ มันจะแห้งเนาะถ้าเป็นมืออื่นนี่สิแห้งคักสิจูดง่ายจาก เนี่ย อันที่เขาเห็นเบาสุกพาพ่อพาแม่ไปกรุงเทพนะพี่น้องป้าโหดีใจน้ำเพิ่นเลยเนาะ ที่เพิ่นได้มีโอกาสแบบว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะพี่น้องได้พาพ่อพาแม่ไปเที่ยว บ่เห็นแต่กับ อยากเฮ็ดแบบนั้นให้ได้นะพี่น้องแต่อันนี้ จักมือ คันมีโอกาสบ่เอก็สิเฮ็ดแบบนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ หาเงินมื้อไรหากะไหลเนาะพ่อแม่เฒ่าแก่ลงไปแล้วก็นับถอยหลังไปแต่ละมื้อเนาะพี่น้องก็จักสิได้อยู่เท่าเท่าใด แต่คิดแต่ภูมิใจนะพี่น้อง ก็พามันไปเที่ยวจักครั้งหนึ่ง มันบ่แห้งซ้ำบ่ะ วันนี้ส่วนเมารอนมาเอามาเอาเหยาะกะบ่ว่างเพิ่นว่ามีแขกมาอีกแต่ แต่สวรรค์เขตเนาะมาหาเบาน้อยมันก็ได้เสอ่าโทรมาว่าสิไปบ่บ่บ่เอบ่ อ่า มาตัดหญ้าดีกว่ามันบ่ได้คนมาบ่หลายนะพี่น้องก็เลยแบบมันบ่อันนี้สำคัญปานใดก็เลย เฮาก็แบบเฮาอยากได้เอานะ อ่าก็เลยแบบแขกมาบ่ได้เนาะก็เลยว่า มาตัดหญ้าดีกว่าเผาแล้วเนาะ กับหม้อสิได้อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย นั่งตะขั้นนี่น้อยหนึ่ง ขั้นเบื้องนี่ ยังน้อยหนึ่ง แล้วก็กวดกวดแล้วก็จูด แล้วก็เบิดพี่น้องแล้วก็ไปเลี่ยมเอา ที่แถวลุ่มน้อยหนึ่งเนาะก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ยแล้วเขาสิขุดคลองเอาใหม่ เวลาเขาเป่งน้ำลงเขาเป่งจะให้ลงนะพี่น้องมันอาจสิบ่ทั่วบ่ถึงเนาะโฟมเฮาก็เลยน้อยเขาสิขุดคลองเอา ขุดไปพูน เป็นสอดให้ลุ่มพุ่นเนาะ เวลาเขาเป่งตัวนี้ให้ลงแต่ละสั้นแต่ละให้แต่ละให้นะพี่น้องมันสิบ่ทั่วบ่ถึงกันน้ำมันสิบกก่อน เบิดก่อน จุดเนี่ยคือกันได้นี่ก็ บ่ใหม่ซ้ำ พี่น้อง ผมมีความสุขเลยเนาะ มาเท่ากับซ้ำบ้านเท่าอีกแล้วพี่น้อง คือสิถึงสิเมื่อยกับม่วน เฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าดีกว่าไปอยู่ในเมืองในเมืองเนาะแบบมันคนละแบบกันนะพี่น้อง เดือนนี้เอาไหมพี่น้องเอ้ยเดือนนี้ที่ตั้งใจเฮ็ดคลิป ที่ตั้งใจถ่ายคลิปดีๆเนาะ แบบ เอาอีรอแหละพี่น้องเอ้ยเดือนนี้ ที่ต้องตั้งใจเฮ็ดดีๆที่บ่คือเก่าแล้วเนาะ บ่ติดดินติดกินคือเก่าแล้วพี่น้อง ที่ตั้งน้องแบบตั้งใจหาเงินเฮ็ดคลิปแบบถ่ายคู่มือคู่มือนะพี่น้อง บ่มีหยังก็ถ่ายไปเฮ็ดหยังก็ถ่ายไปนะ ก็พัก เอฟ ซี พี่น้องพ่อแม่พี่น้องหั่นแหละเนาะ เบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิปเฮา โอ้ฉันนี่กวนไหลแล้วนี่ อีกน้อยหนึ่งพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาจะขอตัวไปตัดก่อนเนาะ ยังน้อยหนึ่ง ยังขั้นนี้ แล้วก็มันยังมาเยี่ยมนะพี่น้องว่าเอตัดแบบ ไปเรื่อยเนาะไปเรื่อยแบบทีเดียวบนทั่วประเทศนะ อืม โอ้โคตรงามเลยปะตัดเดี๋ยวตะกี้หกเป็นหกเลยพี่น้องเลย มีแต่กกอันนี้ มาเอเอาไว้ตัดหญ้ามาตัดป้า โคตรตัดหยากเลย ผู้ที่ไปเปลี่ยนเป็นใบตัดเขาเนาะก็เลยแบบสบายแน่ได้ตัดง่ายแน่ งามขึ้นไล่เติบ ไปพี่น้องคลิปนี้เวียจะขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้บ่าวเอพี่น้องก็เป็นการสนับสนุนรักของบ่าวเอเนาะเวที่ตั้งใจเฮ็ดคลิปดีๆพี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดีๆเนาะ ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย โคตรงามเลย